เราจะใช้ชีวิตอย่างไร ไม่ให้พังเพราะไม่รู้จักพอ มนุษย์เราหลายคนบนโลกใบนี้ ยังติดอยู่ ตัณหาที่ความโลภความอยากที่เกินพอดี เหมือนทะเลไม่เคยอิ่มด้วยน้ำไฟไม่เคยอิ่มด้วยเชื้อ ธรรมชาติของตัณหา คือยิ่งเติมยิ่งไม่เต็ม ทุกอย่างต้องดูคุณค่าที่แท้จริงของมัน ไม่ใช่คุณค่าเทียม ยกตัวอย่างเช่น คุณค่าที่แท้จริงของนาฬิกาคืออะไร คือไว้ดูเวลา ไม่ใช่มีไว้ใส่เพื่อความโก้หรู คุณค่าที่แท้จริงของโทรศัพท์มือถือคืออะไร คือไว้สื่อสาร แต่องค์ประกอบอื่น ๆ ที่เสริมเข้ามานั้น มันไม่ใช่คุณค่าที่แท้จริงของโทรศัพท์มือถือ มนุษย์เราทุกคนต้องถามตัวเองว่า เราเกิดมาทำไม คุณค่าที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ที่ตรงไหน ตามหาแก่นของชีวิต ให้เจอคำว่าพอดี คือถ้าพอแล้วจะดี รู้จักคำว่าพอ จะมีชีวิตอย่างมีความสุข ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรอเก้าขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญกำลังใจของลูกหลานชาวไทย ในความทรงจำตลอดปีและตลอดไป เรารักพ่อหลวงรอเก้าเราจะทำความดีให้พ่อดู ขอให้ทุกๆคนจงใช้ชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อยู่อย่างพอเพียงแบบมีความสุข ขอให้ทุกๆคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ